ไปไปซ่อมคนในน้ำซะไอ้เหี้ย เฮ้ยช่างขี่รถดีดิกระทืบแม่งนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยช่างเถื่อนไอ้สัตว์ เหี้ยช่างเถื่อนช่างเถื่อน มันจะวัดความแรงกูไง โตโตโยต้ากูก็ไม่แพ้ใครนะเหี้ยกูบอกก่อน คือมันจะเอากูไงไอ้เหี้ยมันจะซักโค้งเอากูไง ไอ้เหี้ยจะซักโค้งเอากูอะ ไอ้เหี้ยบอกให้อีกพันปีอะแล้วมึงจะเจอกูอะ เหี้ยมันเอาอะกูพาแม่งวนอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยรถมึงไม่อีแตนส่วนกูลัมโบกินี่ไอ้เหี้ยเอาเป็นทาดอ <coughs> ไอ้เหี้ยมันไปแล้วเอ้าไอ้เหี้ยรถวาร์ปโชว์ รถแม่งวาร์ปไอ้เหี้ย มันคือคือมันก็เล่นกับกูนะ เจอกูหน่อยเหี้ยแค่นั้นแหละ รู้จักจอร์ดกินแมปซะละไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่งงไม่งง ไอ้เหี้ยโง่ เหี้ยไม่งงไอ้เหี้ยไม่งงว่าเสียงไม่งงว่าเสียงอยู่ไหนไอ้เหี้ยเราก็จะไปต่อครับเพิ่มความเจ็บปวด เหี้ยมันตามมาวะ ผมว่าแม่งแบบแค้นเราจัดอะแบบกูจะข้ามให้ได้อะไรเงี้ยประมาณนั้นอะ เรียบร้อยเหี้ยแม่งเหี้ยแม่งไม่มีเบสิกขับรถเลยวะ หลุดแล้วมั้งไอ้เหี้ยแบบนี้ เหี้ยหลุดแล้วไอ้เหี้ย มันก็ไปหากูเว้ย เหี้ยมันหา เหี้ยมันล่ากูไอ้ จะเอากูให้ได้เลยอะ คือมันก็ใส่กูให้ได้เอาง่ายๆอีเหี้ยนี่โง่นะ ไอ้เหี้ยนี่เขาจะช่วยช่างจับไง ไอ้เหี้ยแต่ไม่ดูสภาพตัวเองนะไอ้เหี้ยว่าผอมแห้งแรงน้อย แม่งโง่ชิบหาย ไอ้เหี้ยมาโรงพยาบาลให้หน่อย อืมไอ้สัตว์อย่าบังให้มากไอ้เหี้ยที่ถิ่นโก อืมไปสัตว์ล่วงไปพวกนั้น รู้จักกูซะละพวกนี้ มาดิสดมาดิมาดิมาดิ
มึงกด มึงกดดู
มันกลัวกูละฮะละ
มีดิ
ช่างมันกระจอกว่ะ เฮีย มันมันจะเอากูอีกเหรอ เฮียแม่งบ้าจัดละแบบแม่งบ้าเกินอ่ะ ไอ้เฮียเอาดี ไอ้เฮียมันคิดแค้นเลยขนาดนั้นนะ มันจะคิดจะแค้นนะเฮีย กูต้อง อาร์ บี โบเย่ เฮียช่างมันแค้นจัดอะ เฮ้ยหลบดิเฮียแล้วต้องตายแล้วมึงอะ รู้จักไปเฮีย เคปดิฟอะไอสัตว์โตเกียวดิฟแม่งโหลละ อืมอืมอืมเฮีย ไอ้เฮียนี่ด้วยว่ะที่บังให้ช่างอะไอสัตว์ชนแม่งซะ เอ้ยช่างเรือนครับช่างเรือน เฮ้ยเรือนเหรอเรือนเหรอเฮียเลย ทีนี้เรือนกว่ามึงเรือนกว่าเฮีย ไอ้ไม่เคยไอ้เฮียนี่มันเก่าอ่ะไอ้เฮียน่ะ นี่ไอ้สัตว์ อยากสนน้ำมันดีๆไปไอ้เฮีย ช่างมันกากไปอะไรเฮีย
ฟ้าผ่า